สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนาครับวันนี้ <laughs> พาเพื่อนๆมา สัมผัส วิถีชีวิตการทำนาในปัจจุบันนะครับก็ มาหว่านข้าวครับ ปีนี้ฝนมาช้านะครับ ก็น่าจะใกล้แล้วนะครับ ก็ยัง ไม่มีวี่แวว ว่าจะตกมาง่ายๆนะฮะ <laughs> ก็หลังจากไถหุ้นนาไปนะครับ ประมาณ สองสามอาทิตย์นะครับ ก็น่าจะถึงการ หว่านข้าว เพื่อรอน้ำฝนนะครับ อ่าเป็นการหว่านข้าวแห้งนะครับ เพื่อนๆเพราะเราไม่รู้ว่าฝนจะตกมาเมื่อไหร่นะครับ เช้านี้ผมก็ มาทำการหว่านรอนะครับ หลังจากจัดเตรียมแปลงนะครับ ก็ทำความสะอาดบริเวณ นะ ที่เป็นคันนานะครับเผาหญ้าตัดหญ้านะครับ ให้สะอาด เพื่อที่จะไม่ให้หญ้ารบกวนข้าวนะครับ หญ้างามเกินข้าวทำให้ข้าวเจริญเติบโตได้ช้านะครับเพื่อนๆนะครับ วิถีชีวิตการทำนาที่เปลี่ยนไปใน จากในอดีตนะครับ เมื่อก่อนช่วงที่เราเป็นเด็กนะ ทำนานะครับเขาก็จะตกกล้ากันนะครับ แล้วก็เป็นนาดำนะครับเพื่อนๆ พ่อแม่นะครับ ลูกเด็กก็จะมาช่วย เล่นน้ำดำนะ <laughs> ส่วนมากก็เป็นแรงงานผู้ใหญ่นะ แบบบรรยากาศแบบนั้นไม่ไม่มีแล้วไม่ค่อยไม่ไม่ไม่เห็นมีแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้แรงงานนะครับแรงงานเด็กๆเขาก็หนีเข้าไปเมืองนะครับ ไปทำงาน ขายแรงงานนะครับ ไปรับจ้างไป ไปเป็นพนักงานนะครับ มันก็เหลือทิ้งไว้เป็นแรงงานคนแก่นะครับ ปัจจุบันก็มีเครื่องจักรที่ให้ความสะดวกนะครับ เพียงแต่มีเงินไปจ้างเข้ามาไถให้มาวะมาพรวนให้แค่นั้นเองนะเพื่อนๆ เออ เพราะฉะนั้นการทำนาในปัจจุบันมันก็ มันต้องใช้เงินนะครับ ใช้เงินทุนค่อนข้างเยอะครับ ตั้งแต่เริ่มไถเริ่ม พรวนนะครับ แม้กระทั่งการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ใช้รถเกี่ยวครับ ไถก็สองรอบนะไถฮุดนะครับ แล้วก็ไถ เอ่อ ไถกลบอีกทีนึงนะแล้วก็ปั่นให้มัน หญ้าตายนะให้มันเรียบนะเพื่อข้าวจะได้งอกดีๆนะครับ เฉลี่ยต้นทุน ไร่หนึ่งเนี่ยก็ไถสองรอบก็รอบสองร้อยห้าสิบก็ห้าร้อยปั่นอีกก็แปดอ่าสามร้อยห้าสิบนะครับ แปดร้อยห้าสิบค่าเกี่ยวอีกแปดร้อยนะครับเพื่อนๆไร่หนึ่งต้นทุนการทำก็ตกพันหกพันเจ็ดนะครับ ยังไม่รวมค่าปุ๋ยเลยนะครับ เพื่อนๆก็คิดดูนะครับ จะไปรอดไหมชาวนา <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็คงต้องปลูกเพื่อ เอาไว้รับประทานในครอบครัวก็เพียงพอนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องจักรนะครับ เราไม่มีรถไถก็ลำบากนะครับ เพราะว่าต้นทุนในการทำนาค่อนข้างสูงมากในปัจจุบันนะครับ ผมก็ทำแค่สี่ไร่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นที่ มูลมรดกของแฟนนะครับ ส่วนนู้นก็จะเป็นป่านะครับ ก็ทิ้งป่าไว้นะครับก็ค่อยปรับปรุง ตอนนี้ก็นำ ป่า ไม้ไม้ป่านะครับ มาปลูกตรงริมคันคูนะครับ อ่าเหมือนเป็นคันแททองคำนะครับเพื่อนเพื่อให้อนาคต อ่ามันจะได้มีความร่มรื่นนะครับ ส่วนมากก็เป็นพวกยางนาพวกตะเคียนนะครับ พยายามเลือกไม้ที่มัน ให้ฟอร์มค่อนข้างจะตรงนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ป่าก็ค่อนข้างจะ ถูกแผ้วถางไปเยอะนะครับ เพื่อไปทำไร่อ้อยนะครับ อ อยู่รอบๆผมก็โดนละ <laughs> รื้อถางไปหมดแล้วนะครับ มีนายทุนเข้ามา เช่าพื้นที่นะครับ ป่าตรงนี้เราก็คงจะรักษาไว้แล้วก็ ตัดสางออกแล้วก็นำไม้เศรษฐกิจนะพวกยางนาพวกอะไรเข้าไปแทรกนะครับ เพื่อให้เพิ่มมูลค่าในพื้นที่นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็นำบรรยากาศ ท้องทุ่งนา ที่ยังไม่มีข้าวมาฝากเพื่อนๆ <laughs> ก็จะทำการหว่านนะครับ ช่วงบ่ายๆก็ จะเอา ให้เขาเอารถไถมาปั่นนะครับ กบกบ เมล็ดข้าวที่เราหว่านไปนะครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ